การปล่อยสารความเย็นนะครับออกจากระบบ เพื่อที่จะทำการถอดนะครับ ถอดตู้แอร์หรือคอยล์เย็นนะครับถอดเปลี่ยนนะครับในรถยนต์ Toyota Tiger ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ตู้ เราก็จะสังเกตเห็นขยะ นะครับ ก็จะมี นะครับพัดลม blower อยู่ฝั่งนี้นะครับสำหรับ คอยล์เย็นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อถอดออกมาแล้วนะครับ ลักษณะ นะครับตัวนี้ก็คือ evaporator เป็นท่อขดไปมานะครับ evaporator นั้นก็จะมีอยู่สองแบบ ครับท่อขดนะครับและขดไปมานะครับลักษณะของท่อนะครับ evaporator ตัวนี้ก็จะเป็นแบบท่อขด ตัวนี้ก็จะเป็นขดไปมานะครับขด นะครับขดลงไปแล้วก็ขึ้นมาเขาเรียกว่าขดไปมาของ evaporator นะครับตัวนี้ Toyota Tiger D โฟร์ ดี นะครับลักษณะของ evaporator ที่มันตันและก็รั่วนะครับก็จะมีคราบน้ำมัน นะครับ นะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งที่ลมไม่ได้ผ่าน ไม่ได้พัดด้านฝั่งนี้เป็นด้านหลังครับ ฝั่งด้านหน้าที่ลมดูดพัดลม blower นะครับดูดอากาศแล้วก็เป่าผ่านครีบความเย็น นะครับก็จะมีสภาพลักษณะอย่างนี้นะครับ
พ่อน้อง
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
น้องไม่ติดดูอ่ะ
ตู้แอร์ครับคอยล์เย็น ลักษณะของพัดลม blower นะครับซึ่ง จะไม่มีกรองแอร์นะครับพัดลม blower นะครับเป่าผ่านครีบความเย็น ตัวนี้คงไม่เย็นแล้วนะครับนะ evaporator ทำหน้าที่ดูดซับความร้อนแฝงนะครับ ภายในห้องโดยสารโดยอาศัยพัดลม blower เป่าผ่านครีบความเย็น
พ่อครับ